สายบัวผัดกะปิ ใช้วัตถุดิบน้อย เฮ็ดง่าย รสแซ่บ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ ตำพริกสด กระเทียม หอมแดงใส่กันค่ะ ตำจนเกือบจะละเอียดพู้นละ หลังจากนั้นก็เอากะปิใส่ลงไปค่ะ มื้อนี้ใส่กะปิตรากรุงไทยค่ะ มีขายตามตลาดทั่วไป ราคาบ่แพง รสกะใช้ได้อยู่พี่น้อง กลิ่นหอมรสแซ่บอยู่ค่ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากับพริก กระเทียม หอมแดง ตำเข้ากันดีแล้วก็นำไปผัดน้ำมันให้หอมค่ะ ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ลงไป เอาพริกแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้ลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดจนกว่าทุกอย่างจะหอมดีค่ะ ตอนนี้กะปิ กระเทียม พริก หอม ถืกน้ำมันนี่หอมแฮงพี่น้อง ผู้ใดบ่กินกะปิกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แต่ถ้าได้กินแล้วสิติดใจ สิบอกให้เนาะ หลังจากผัดจนทุกอย่างหอมดีแล้วนี่ เอาหมูใส่ลงไป ผัดใส่กันค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกง ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำค่ะ ผัดไปจนกว่าหมูจะสุก แล้วเราก็ค่อยมาเริ่มปรุงกัน ผัดไปก็จามไปค่ะ จักว่าหอมหยังแหน่ บ่ว่าจะเป็นกะปิ พริก กระเทียม หอมเนาะ หอมใส่กันไปเบิด เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ มันแห้ง เริ่มปรุงรสเลยค่ะ เอาน้ำตาลบักพร้าวใส่ลงไป ตัดเค็มค่ะ ใส่บ่หลาย ซอสฝาเขียว ซอสหอยค่ะ ใส่อย่างละเล็กละน้อยก็พอค่ะ เพราะว่ากะปิก็เค็มอยู่แล้วเนาะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมเบิ่งค่ะ ตอนนี้ได้รสเค็มแล้วก็หวานนิดๆ ถูกใจแล้วค่ะ เอาสายบัวใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดจนกว่าสายบัวจะนิ่มค่ะ เมนูนี้ขอบอกเด้อพี่น้อง แซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ กะปิก็สิหอม แล้วก็สิให้รสมันๆ เค็มๆ เอาสายบัวลงไปนี่ สายบัวสิเฮ็ดให้รสนวลขึ้น รสบ่เค็มโดดค่ะ อร่อย ชิมเบิ่งอีกรอบค่ะ ตอนนี้ได้รสที่ถูกใจแล้ว สายบัวผัดกะปิ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งแล้ว ถ้ามักถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phaka พาแซ่บแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งผ่านทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบ หรือว่าทางติ๊กต็อก ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่ดี